ที่ประมาณอ่าหนึ่งใบเทากับอีกสองใบแดง
โอ้ตัดผมสองวันก็ได้แล้ว
อันนี้เป็นคู่ใช่ไหมพี่อ่าคู่ครับคู่โชคดีนะเป็นคู่ด้วยไง
แซวแซวอยู่
เอาเราอยากให้ใช้ของดีอยากให้ใช้ของดี
เออตัดผมวันเดียวก็ได้แล้ว
ใช่พันสองตัดผมมันเยอะได้แล้ว อย่าไปหวงกับอุปกรณ์
แซวเล่น
อ่าดูนะครับ เรามี guideline อยู่ด้านหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ยเราสามารถทำเอากรรไกรแทงเลยได้ไหม
อุ้ย ขอโทษ
เห็นไหม ปลายแหลมแทงได้สบาย แต่ถ้าเกิดปลายทู่อ่ะอ่าเดี๋ยวทำให้ดูปลายทู่อ่ะ
แจ๋ว ครับผม
มันจะได้เห็นข้อเปรียบเทียบสองอย่าง ระหว่างปลายแหลมกับปลายทู่ อ่าเมื่อกี้ปลายแหลมนะโอ้แทงสบายเลยบูบ้าบูบ้าเลยนะปลายทู่ ดู เนี่ยมันเป็นช่องที่กว้างมากๆเห็นไหม ปลายแล้วปลายมันจะทื่อๆทื่อๆทื่อ
แผลมันแข็ง
ๆมันเป็นมันมันทื่อเพราะว่ามันช่องมันใหญ่แล้วมันตัดได้เยอะกว่าแล้วมัน ไม่มีปลายแหลมให้เราเล่นต่อกับ ไอตัวของมีดโกนเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องใช้ปลายแหลมครับ อืม เราแก้ตัวทื่อก่อน
โอ้ย เหนื่อยว่ะ
ปึ๊บ ถามว่าเราไม่ตัดตรงแล้วเราตัดมันไปได้ไหมตัดได้อยู่ ชวบชวบชวบดีๆนะอย่าไปชวบนิ้วนะ นี่คราวนี้มันก็จะไปต่อกับลายมีดโกนได้เลย
ต่อไป
อ่าเอาแล้วต้องซื้อแล้ว เอาแล้ว คัน
อันนี้เรา square ใช่ไหมครับ
อันใช่ครับใช่ครับข้างบน
แล้วก็ดึงดึง square circle
circle ครับ circle circle นี่เราตั้งไกด์ก่อนเดี๋ยวเราจะมา circle ทีหลัง
circle คือกลมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับผม
แต่นี้เราเก็บก่อนรอไว้ใช่ไหม
ใช่เราเก็บก่อนเราเก็บก่อน
ขั้นตอนเยอะมาก เราไม่ทำชีตเหรอครับ หรือถ้าเรียนตรงๆก็ค่อยเรียนเป็นชีตเอานะครับ
ทำไงครับ
ก็เป็นรูปแบบตามกรอบ <laughs> ไดอะแกรมอะครับ
อ๋อ
โอ้โหประมาณต้องมีประมาณยี่สิบหน้า
ผมสิบแปดหน้าครับคอร์สหลัก
<laughs>
คอร์สหลักสิบแปดหน้านะ
แซวเล่นครับกลัวง่วง
อันนี้จริงครับคอร์สหลักสิบแปดหน้าจริง
ใช่ไหมครับ
สิบแปดหน้า
มันมันน่าจะหลายหน้ามากเลยทรงนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วนะครับดูสังเกตนิ้วมือผมนะ นิ้วมือผมเขาเรียกว่า section circle section circle คืออะไรครับ ก็คือหนึ่ง section ตัดในรูปแบบของวงกลม ยกขึ้นไป แล้วดูนิ้วมือ มันโค้ง เห็นไหม
ตามรูปซีแซก
ถูกต้องครับ section circle จะมี section square อ่า section square section triangle
อันนี้ section circle
ส่วนเรื่องไกลปลายแหลมต้องระวังช่วงปลายกรรไกรให้ดีนะครับ อย่าให้มันกัดเราได้นะ ลองกัดมันก่อนเลย ดูนะครับ ดูนิ้วผมมือผมดีๆนะ นิ้วมือผมเป็นรูปแบบของวงกลมนะ
สังเกตอาจารย์หมูไม่เคยตัดตรงเลยเนาะ
ดูนะ เอ่อ การที่เราไม่ตัดตรง เพราะว่าเราไม่อยากมาใช้ฟันปลาในการลดเรื่องของความสูงนะครับ นะครับ ตอนนี้นายแบบน่าจะกำหมัดใส่ผมแล้ว แต่พี่บอกเอานิดเดียวไง อะไรเงี้ย
อ๋อทรงต่อไปก็เป็นไอ้ buzz cut ไม่ใช่เหรอครับ
ครับผม
แซวนายแบบครับขอโทษครับ
อ๋อ แซวซะโอ้หุ่นผมใจหายเลยนะครับ
<laughs>
แล้วข้อดีของกรรไกรแหลมมันคือยังไง เวลาเราเอา point cut มันจะเข้าง่ายกว่า เข้ามือนะ พูดเล่น หมายถึงว่าเข้าของช่อ section ได้ง่ายกว่า อย่างเช่น อย่างนี้ เราเอียงเข้าไป เห็นไหม ปึ๊บ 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 โอ้ย อ่า เห็นไหม มันจะเข้าง่ายกว่า เห็นไหมว่า นี่เรียกว่า section circle ก็คือนิ้วเราเป็นในรูปแบบของวงกลม สังเกตนิ้วเห็นไหม งอเลยเนี่ย อ่า มันก็จะมี โอ้ section square section triangle
Square Triangle สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ
มีเยอะครับ อ่า มีเยอะมาก ผมบอกเลย ส่วน section ด้านข้างนะครับ เวลาเราจะเชื่อมกรอบกับวงกลมนะ ตอนนี้เราตรงนี้เราเชื่อมไปแล้ว ตรงด้านข้างเราจะเชื่อมกับวงกลม เราก็ต้องมาเล่นด้านข้างนะ แต่ต้องเอียงดูมือด้วยนะ เห็นไหม นี่คือการ นี่คือ circle บวก square
ดึงเก้าสิบเก็บเหรอครับ
ครับผม แต่ว่าเอียงนิ้วโป้ง เอียงนิ้วในรูปแบบของ circle
ยังให้กลมอยู่ดี
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่า
เอียงวงกลม
ทุกคนก็หลงช่อสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมกันหมดเลยนะครับ
ใช่ไหม
ตัวผมเองเนี่ยแหละครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ฮะบางทีเรามองงานไม่ออกว่าเราจะตัด square หรือเราจะตัดกลมหรือเราจะตัดสามเหลี่ยมอ่าอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ การเชื่อมของ square กับเชื่อม circle เห็นไหม เห็นนิ้วไหม อ่า นิ้วจะโค้งๆเลย เทคนิคนี้ต้องระวังนิ้วตัวเอง เดินมา นิ้วงอ นี่เขาเรียกว่า section circle ก็คือหนึ่ง section ในรูปแบบวงกลม เดินมา ปึ๊บ
แต่ฐานเราเห็นฐานเราก็เอาตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ปึ๊บมาแล้ว เราจะมีไกด์ด้านบนครับ
อืม
guideline ด้านบน เรียบร้อยเลยพี่เอิร์ธกลับไปปึ๊บ พี่เอิร์ธไปลองกับลูกค้าเลย มานี่ลอง circle หน่อยสิ
โอ้ไปตัดลำพูนเพียบครับลูกค้าให้ลองเพียบ <laughs> พูดไม่ชัดด้วย
อ่ะ ตอนนี้เราก็เชื่อมกรอบวงกลมด้านข้างเสร็จแล้ว ด้านบนเสร็จแล้ว แต่หน้าลูกค้าดูไม่ปลื้มเท่าไหร่ครับตอนนี้
ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย
ลูกค้าบอกว่า เออ
ถ้าตัดช่วงหลังห้าโมงนี้อาจจะสดชื่นกว่านี้ครับ
ลูกค้าบอกว่า เออ น้องจะตัดทรงอะไรเนี่ย อืม ไหนบอกว่าออกนิดเดียวไง นิดเดียวจริงๆ
เหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียว
ใช่ใช่ใช่เหลือนิดเดียวจะจะจะโลนแล้ว แหม เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแน่ นั่ง นั่งเฉยๆได้หล่อผมบอก
รอเซ็ตเงินล้าน <laughs>
เราก็เก็บ เก็บส่วนเกินนิดนึง อ่า เก็บ เก็บรายละเอียดก่อน ส่วนเกินก่อน อันไหนเกินเกินจะเก็บออก นี่ แล้วลูกค้าก็ดูดิ โอ้โห กลายเป็นหน้าม้าแบบน่ารักอะ ปุ้งปุ้มิ เป่าแห้งครับ
โอเคครับ <laughs>